สวัสดีค่ะ เพจพระบูชาร9และศูนย์จองพระใหม่ยอดนิยมสมเด็จวัดระฆังนะคะ วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ที่จะร่วมแบ่งปันพระอีกหนึ่งรุ่นนะคะจำปีไตรมาส 65 นะคะ รุ่นรวยเหนือเมฆนะคะ หลวงพ่ออิฐจัดสร้างเรียกว่าเป็นกฐิน2อารามนะคะ ก็วัดเขาล้าเหนือประชาสามัคคีนะคะ ที่ร่วมบุญกับ ที่วัดจุฬามณีนะคะ เชิญจับจองนะคะ พระปลุกเสกครบวาระแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มออกจัดส่งให้ท่านได้ในสัปดาห์หน้านะคะ ในราคาวัดนะคะแอดมินคิดค่าบริการจัดส่งแค่ 80 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจจะจับจองร่วมบูชาเช่าหาก็ยินดีนะคะ เลือกรายการและทักถามมาได้นะคะแอดมิน เป็นสะพานบุญร่วมกับพี่ๆนะคะ เชิญร่วมบุญนะคะจำปีขนาด4เส้นนะคะ สวยจริงๆนะคะ ใครที่ชอบรูปลักษณ์แบบเหมือนของปี 45 นะคะ โอเค ก็ฝากกันไว้ตามนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ